แงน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  เสียงเครื่องบินอะไรบ้าบอ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Garena Free Fire 2025 ปรบมือ ก็วันนี้มาใน โหมด ทั่วไปแรงใหญ่นะครับก็มา รับชมกัน เกมนี้นะครับว่าเราจะได้บูย่าได้กินไก่กี่คิวกันนะครับเราก็มาลงกันเลย มาลงที่บ้านหลังนี้นะครับโอเคนะ XM8 นะได้ XM8 แล้วนะเอ๊ะมีตัวมาหรือเปล่านะ มีตัวลงแถวนี้หรือเปล่านะมีตัวลงหรือเปล่านะก็ไม่รู้นะไม่มีก็เก็บของดีกว่า เราก็วิ่งเก็บของกันไปดอกแดกดอกแดกดอกแดกโอเคนะได้ปืนอะไรมาก็ไม่รู้นะพาราเฟลนะพาราฟอลนะพาราเซตามอนนั่นเองนะครับ โอเคนะได้ AC 80 แล้วนะครับนี่หาปืนชาร์จก่อนนะยังไม่มีปืนชาร์จเลยนะ เอาปืนอะไรเป็นปืนชาร์จดีนะเอานี้แล้วกันนะ เอาปืนนี้เป็นปืนชาร์จไปก่อนนะช่วงต้นเกมนะครับ วิกเตอร์นะวิกเตอร์นะโอเคไป ก็ช่วงแรกก็หาฟาร์มของไปก่อนนะครับเก็บของไว้เยอะๆก่อนนะ นี่เรามาโอ้ยมีคนยิงกันมีคนยิงกันเอาอยู่นี่เองอุ้ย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 โอ้โห วิ่งมาแบบนี้ตกใจหมดเลยแม่สาวน้อย โอ้ยนอข่อยก็ตกใจเจ้าเด้อสู ไปแล้วนะได้1คิวมาแบบ รวดเร็วฉับไวทันใจเลยทีเดียวนะ เราก็มาด้านแรงใหญ่กันนะครับเก็บแต้มกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะลงคลิปวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับสำหรับช่อง YouTube ของเรานะครับหวานเจี๊ยบเกมมิ่งนั่นเองนะครับ มีคนยิงกันนะครับแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะเราก็วิ่งวนหาไปเรื่อยๆนะครับคนอยู่ไหนนะคนอยู่ไหน ก็เล่นใจเย็นๆนะไม่ต้องรีบไม่รีบไม่ร้อนนะครับเล่นรีบรีบเดี๋ยวก็ได้เล่นเกมใหม่นั่นเองนะครับ สอดสายสายตาหาแรมองนะครับศัตรูของเราอยู่ที่ไหน เราก็จะใช้ AC80 สับยิงนะครับ สับยิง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 นะครับ ตอนนี้นะน่าจะเลยช่วงเวลาที่จะได้เกิดใหม่แล้วนะทุกคน ตุยไม่ได้แล้วนะ ถ้าตุยไปแล้วนี่คือเกมใหม่อย่างเดียวนะ โอ้โหนะไปดีกว่านะหาเก็บของไว้เรื่อยๆนะครับ ก็ค่อยๆเล่นนะค่อยๆเล่นค่อยๆ เดินเกมไปเรื่อยๆนะครับ เจอก็ ยิงนะไม่เจอก็ วิ่ง วิ่งวนอยู่แถวนี้นะครับ เอ๊ะมีคนหรือเปล่านะเหมือนมีคนนะ ยิงสับยิงสับยิงสับยิงนะยิงลมคมกริบกันเลยทีเดียว <laughs> โอ้ยเนาะ มีคนเข้ามาหาเราหรือเปล่านะ เราก็ตื่นเต้นด้วยนะ เอาไงดีเอาไงดี เอาไงดีเอาไงดีจะมีคนมาหาเราหรือเปล่า ก็มาดีค่ะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอยู่นี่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 โอ้โห แอบอยู่นี่นี่เองนะ โอ้โหหัวจะปวดนั้นเรียบร้อยนะแม่สาวน้อยนะ โอ้โหแอบอยู่นี่ก็ไม่บอกนะเกือบตุยเลยนะ ตกอกตกใจหมดเลยทีเดียวนะแม่สาวน้อยอย่ามาทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะเธอ เธอจะมาแอบหลอยฉันแบบนี้ไม่ได้นะอันนี้มันเป็นอาชีพแอบหลอยของฉันนะไม่ใช่ของเธอ เธอต้องไปเล่นแนวอื่นนะอย่ามาเล่นแนวแอบหลอยเหมือน ฉันไม่ได้นะไม่ได้นะเย้าหล่อน ไปต่อนะหาเก็บของต่อนะ2คิวนะหล่อมแหลมกันเลยทีเดียวนะ2คิวนะ เกมนี้นะเราจะได้บูย่าหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้คิว ขนาดไหนนะเยอะมากน้อยขนาดไหนนะ ก็ เดี๋ยวพักสายตาแป๊บหนึ่งนะทุกคน ขอแอบอยู่มุมนี้ก่อนนะ ตึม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 อุ้ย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 ยืนทำไมเดี๋ยวก็หัวโยกเดี๋ยวก็หัวโยกอย่ายืนอย่ายืนเดี๋ยวหัวโยกนะเธอ อย่ายืนทำไมแอบดูใช่ไหมแอบดู โผล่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 นะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้ยปืนปลายปืนโผล่แล้วเธอปลายปืนเธอโผล่ <laughs> ปลายกระบอกปืนเธอโผล่ออกมานะ เธอทำยังไงอ่ะเธอทำได้ไงอ่ะเธอโคตรเจ๋งอ่ะโคตรเจ๋งโคตรเก่งโคตรว้าวเลยอ่ะ ก็ เอายังไงกันต่อนะ ก็เกมหนึ่งก็ประมาณ13นาทีนะถ้าอยู่ยันจบเกมนะทุกคนถ้าเราใช้ชีวิตอยู่รอดยันจบเกมก็ประมาณ 13-14 นาทีก็ประมาณนี้นะตอนหนึ่งเกมนะก็ถือว่าโอเคนะรวดเร็วทันใจว่องไวดีนะ ไม่ต้องใช้เวลานานนะ ได้รู้ผลกันรวดเร็วนะรวดเร็วว่าจะจบที่เท่าไหร่นะ ไปดีกว่านะไม่มีคนมาเราก็วิ่งตองแดกดอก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 แดกอยู่แถวนี้นะ รู้สึกเราจะวิ่งวนอยู่ตรงนี้ประมาณ5นาทีแล้วนะ5นาทีที่อยู่แถวนี้นะไม่ได้ไปไหนเลยนะ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะไม่รีบนะแล้วแต่นะบางเกมนะแต่ละเกมก็เล่น ไม่เหมือนกันนะครับ ก็เล่นกันไปเรื่อยๆนะ Garena Free Fire นะโซโล่นะโซโล่สับยิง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 โอ้โหมีโคโน่ด้วยนะสับยิงสับยิงสับยิงโคโน่ใช่ไหมโคโน่ใช่ไหม ฉันไม่กลัวแล้วฉันจะเจาะโคโน่เธอนะ ฉันไม่กลัวแล้วนะ ฉันก็วิ่งหนีไปงั้นแหละนะเดี๋ยวฉันจะไปขึ้นป้อมนะขึ้นป้อมแล้วก็สอยสอยเซิงเซิงเธอ เธอจะต้องโดนนะ แน่แน่แน่ตั้งไอวอลมาฉันอยู่นี่ฉันไม่ได้อยู่ตรงนู้นโอ้ไม่รู้เรื่องเลยนะฉันวิ่งมานี่แล้วนะ โอ้ยเนาะ นี่เสื้อส้มเสื้อส้มสับยิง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 เสื้อส้มนะไม่ถึกนะ ยิงกระเบอถึกนะเอาไงเอาไง ไม่มีระเบิดนะมีแต่ลูกไอ้นี่นะเอาไปกินก่อนแค่นี้พอนะ โอ้วิ่ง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 สับยิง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 โอ้โหยิงลมคมกริบกันเลยทีเดียวนะ เออเนาะ ก็ ยิงลมคมกริบนะมันเป็นฉายาของเราอยู่แล้วนะสบายสบายชิวๆนะ โอ้โห เล่นไปเรื่อยๆนะครับยัง ไม่มีอะไรต้องรีบร้อนนะเพราะวงอยู่กับเรานะครับ นั่นแน่นั่นแน่ เรามาจ้องๆกับ เสื้อส้มนี้ก่อนนะจ้องๆกันดูก่อนนะว่าจะเอายังไงกันดีนะ เอาไงดีสับยิงสับยิงสับยิงนะโอ้วิ่งล่อให้เรายิงอยู่เรื่อยนะเสื้อส้มนะ เราก็เรามัดระวังด้วยนะมัวแต่ยิงเพลินนะ ข้างหลังมานี่ หมวกปลิวไม่ได้นะ นั่นแน่นั่นแน่มีการแอบมองแอบมองด้วยนะโอ้โหช่องหน้าต่างนะยิงไม่ได้นะ โอ้โห ถ้ายิงได้นี่ละแหลมเลยแหลมเลยนะ มาดูนะว่าใครจะอึดกว่ากันนะครับ ลุกโผล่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 นะ เดี๋ยวหมวกปลิวไม่ได้นะ เอายังไงดีเอายังไงดีนะ2คิว ของเรานะครับ ว่าเราจะได้รับประทานไก่หรือเปล่านะกินไก่บูย่า ของเรานะครับ ตึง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 เอาไงดีเอาวิ่ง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 นะมีคนวิ่งมีคนวิ่งมีคนวิ่งยิงยิงสับยิงแตกสวยนะโอเคนะ3คิวนะ ต้องอดทนนะต้องอดทน ไปไหนต่อดีนะมีคนหรือเปล่านะค่อยๆส่องค่อยๆเล็งดูให้ดีนะครับ เห็นยาก้อนใหญ่นะลงไปเอายาก่อนดีวะยาใหญ่นะ ยาใหญ่บักใหญ่บักโตเลยนะ ไปไหนดีเก็บของเก็บของก่อนนะน่าจะไม่มีคนแล้วนะแถวนี้ วิ่งหาเก็บของก่อนนะ เผื่อได้อะไรดีๆนะเฮ้ยวงมาแล้วไปดีกว่านะ วิ่งเข้าวงการดีกว่านะครับทุกคนอุ๊ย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  ข้างหลังยังมีตัวอยู่นะทุกคน แต่ไม่เป็นไรนะ เราวิ่งอย่างเดียวนะเราวิ่งอย่างเดียวนะ เดี๋ยวเราวิ่งไปเก็บกล่องตรงนี้ก่อนนะที่เรายิงไว้นะครับ ใครจะอยู่ข้างหลังก็ไม่เป็นไรนะช่างเขานะแต่ถ้าเกิดโผล่มาแล้วก็ยิงนะแค่นั้นเองนะง่ายๆนะ ถ้าไม่โผล่มาก็ทางใครทางมันนะ โผล่ไหมโผล่ไหมไม่โผล่นะ สาถือ AC80 ไว้รอนะไม่มีใครตามมาเลยนะ ถ้าตามมาก็คงจะได้ยิงกันนะคนละนัดสองนัดคนละแปะสองแปะก็ยังดี วิ่ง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 นะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเล่นข้างด้านบนนะวิ่งก็ดูข้างหลังด้วยนะ ว่ามีใครตามมาหรือเปล่านะทุกคน ส่องดูด้วยบ้างก็ดีนะ เผื่อมีใครตามมานะ โอเคนะไม่มีนะไม่มีนะไม่มีนะ ไม่มีใครตามมานะครับ นี่เราไม่มีปืนสลิงนะมีปืนสลิงเรา ยิงขึ้นไปโหนเล่นได้นะ ไม่มีแล้วก็กระโดดขึ้นไปก็ได้นะกระโดดขึ้นไปดอกแดกดอกแดกดอกแดกแบบนี้กระโดดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ กระโดดขึ้นไปด้านบนนู้นเดี๋ยวเราขึ้นไปบนแท่นนี้ดีกว่านะ ขึ้นไปเล่นบนแท่นกันดีกว่า หาทางขึ้นแท่นก่อนนะทุกคน ขึ้นตรงนี้ได้นะนี่ ขึ้นไปเล่นบนแท่นด้วยนะ ก็ไม่ได้หิวคิวเท่าไหร่นะเล่นไปเรื่อยๆนะเจอก็ยิงไม่เจอก็ วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ สบายๆนะ สไตล์สับยิงเกมเมอร์นะครับคนดีfreefireนั่นเองนะครับ หายิงไปเรื่อยๆนะ หรือว่าแอบหลอยนั่นเองนะ ทีมงานแอบหลอยที่ซอยเดิมนะครับ ไปไปไปดึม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 ไม่ว่าเจอสิ่งใด เนิ่นนานไปก็แปรเปลี่ยนสวรรค์ ไปนะครับ ตอนนี้ก็ได้3คิวนะ เกมนี้ก็โอ้ วงแคบแล้วนะตอนนี้เหลือแค่5ชีวิตเองนะทุกคน มีคนวิ่งขึ้นมานะได้ยินเสียงเท้านะครับมีคนวิ่งขึ้นมานะ อยู่ฝั่งนู้นนะต้องระวังนะระมัดระวังด้วยนะมีคนวิ่งขึ้นมานะเดี๋ยวเราจะแอบลอยนะเราจะให้ วิ่งไปก่อนนะเดี๋ยวเราจะยิงด้านหลังนะตรงนี้นะนะวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว ยิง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 อ้าวโอ้โหมีการแตกดีเลยด้วยนะทุกคน โอ้โหนะแตกดีเลยด้วยนะโอเค4 คิวกับ3ชีวิตนะตอนนี้นะโอเคนะมีโอกาสที่จะคว้าบูย่าด้วยนะ เราต้องเล่นแบบรัดกุมนิดหนึ่งนะจะออกไปทำไมล่ะเดี๋ยวก็โดน ล็อกหัว <laughs> หมวกปิวนะอย่าออกหัวอย่าโผล่หัวออกไปนะโอ้จะโผล่ไปทำไมล่ะนะ เดี๋ยวเราค่อยๆขยับเข้าวงตามวงไปเรื่อยๆนะวงอยู่ข้างหน้านะ เดี๋ยวใช้ปืนสลิงนะปืนสลิงยิงเข้าไปนะ แล้วก็โหนสลิงข้ามไปนู่นเลยนะไปค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับ นี่ลงแถวนี้ก่อนนะ มีทางขวาตัวหนึ่งนะมีทางขวาอยู่ตัวหนึ่ง อีกตัวอยู่ไหนไม่รู้นะอยู่ทางขวานะสับยิงลมไปหนึ่งทีนะ ทางขวาตัวหนึ่งทางซ้ายนี่มีหรือเปล่า เอาไงดีเอาไงดีนะ ค่อยๆนะใจเย็นนะใจเย็นนะ ดูให้ รู้ให้เห็นก่อนนะว่าศัตรูอยู่ทางไหนนะ วิ่งผีผ่ามออกไปนี่หมวกปลิวนะหมวกปลิวนี่ไม่เอานะ ไม่เอานะหมวกปลิวนะ กำลังหิวไก่อยู่นะ หิวไก่นะขอกินไก่หน่อย ขอกินไก่หน่อยได้มุ้ยนะ ขึ้นมาเล่นนะโดดขึ้นมาเล่นข้างบนดีกว่านะจะได้มองเห็นชัดๆนะ จะได้มีมุมยิงที่สูงกว่านั่นเองนู่นนู่นทางซ้ายทางซ้ายทางซ้ายมีตัวนะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนะอยู่ตรงนู้นนะอยู่ตรงนู้นนะวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งวิ่งสับยิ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 งโอ้โหสับยิงไม่ทันวิ่งเลยนะ คือถ้าวิ่งขวางแบบนี้นะ AC ยิงไม่ถูกนะทุกคน แต่ถ้าวิ่งทางตรงนี่เสร็จนะ AC ยิงถูกนะแต่ถ้าวิ่งขวางสนามแบบนี้ก็ยิงไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะใจเย็นๆนะค่อยๆเล่นไปนั่นเองนะครับ อยู่ไหนนะปล่อยให้ยิงกันไปก่อนดีกว่านะ ปล่อยให้สองคนนั้นเขาไฟไปก่อนเดี๋ยวเราก็ไปเป็น ส่วนเกินนั่นเองนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปเป็นส่วนเกินนะให้สองตัวนั้นเขา ยิงกันให้นัวไปก่อนนะแล้วเราก็เข้าไปแบบเก็บนะเก็บหมดเลยอะไรแบบนี้นะ โอ้ยแผนนะแผนชั่วร้ายมากนะทุกคน การมีแผนนี่ชั่วร้ายมากเลยนะเมื่อไหร่จะยิงกันสักทีละสองตัวน่ะ ยิงกันเลยนะรออยู่นะ รอแจมอยู่นั่นเองนะรอเข้าไปแจมอยู่นะครับเราก็ค่อยๆนะเอาแล้ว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 ยิงกันแล้วยิงกันแล้วไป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 เร็ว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 มันยิงกันแล้วเขายิงกันแล้วนะโอ้ ยืนยายืนพันยายืนพันยาเอซีมา ยิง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 เรียบร้อยสวยงามทีเดียวเชียว